รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
ไปอยู่กับเดย์ซะ
พอคิดจะให้มา คุณก็ไปตามตื้อให้ผมมา แต่พอคิดจะให้ไป คุณก็ไล่ผมไปอย่างนี้เหรอ
อิด มึงคิดมากแล้วกูกับคิมอีกแล้วเหรอ
เรื่องพี่กับไอเดย์อะมันผ่านไปนานแล้ว
ผมกำลังคิดว่า พี่เป็นแฟนของนายใช่ไหม
ถ้างั้นก็รับสายฉันสิ
ถ้าคุณจะคุยกับผมอะต้องมาเจอหน้าเท่านั้น
จะคุยกับฉันแค่ตอนเจอหน้ากันสินะ
ถ้ามีใครมาเคาะประตูอะ ห้ามเปิด
โอ้ยแสบ
อิดพี่ว่าเอาผ้าชุบน้ำเย็นหมาดๆมาประคบดีกว่าไหม
โอ้ย
เป็นไงล่ะคนเก่งฮึตอนบ่ายยังวิ่งโชว์กล้ามให้น้าคิมดูอยู่เลย
ตอนนี้แสบฮะนะคิม
อืมเดี๋ยวก็หายนะ
ใครมาอีกเนี่ย
แสบ
เดี๋ยวอิดดูแซลมอนไปพลางๆนะเดี๋ยวพี่ไปเปิดให้
ครับ
มาเก็บจานครับ
เก็บไหม
เขามาเก็บจานหน่อยอิด
อ๋อให้เขาเข้ามาเลยก็ได้ครับ
เชิญครับ อิดแซลมอนระวัง อันนี้ ไป
เฮ้ยปล่อยพี่อยู่นุ้ย
ไปไป ไป ไป เยอะ คุณกมล คุณกมลระวังหลัง
เป็นไรหรอ
ไม่เป็นไรครับ เฮ้ย
เจ็บตรงไหนหรือเปล่า
แซลมอน พี่ขอโทษนะอิด ขอโทษนะเว้ยเดย์ เป็นเพราะพี่อ่ะ อิดกับแซลมอนเลยต้องมาบาดเจ็บแบบเนี้ย
ไม่เป็นอะไรเลยครับพี่คิม แค่พี่คิมไม่เป็นอะไรอ่ะถือเป็นเรื่องที่ดีแล้วนะครับ
นะคิมขอโทษนะแซลมอน เรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นเพราะคุณเลยคุณกมล
ฉันขอโทษ ถ้านายสองคนอยากให้ฉันช่วยอะไร บอกฉันมาได้เลย เดวิด
ผมไม่ขออะไรมากหรอกครับขอแค่นายอย่าเอาไอเดย์กลับไปทำงานก็พอ
ถึงฉันจะอยากได้ตัวมันแค่ไหน มันก็ไม่กลับไปหรอก
แซลมอนมาหาน้ำมา
ฉันขอนั่งด้วยคน
ใครอนุญาตให้คุณนั่งไม่ทราบครับ
นี่นายยังไม่หายโกรธฉันอีก
ก็คุณไล่ผมออกจากบ้านอ่ะ ทั้งๆที่คุณก็รู้ว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น คุณก็ยังส่งผมมาที่นี่อีก ทำให้เดย์และน้องๆต้องซวยไปด้วยเนี่ย คุณยังกล้าถามผมอีกเหรอ ว่าผมโกรธคุณไหม
ฉันขอโทษคิม ขอโทษที่พานายมาเดือดร้อนแล้วก็เจ็บตัวแบบนี้ ฉันผิดเองที่ไม่รอบคอบ
ถ้างั้นน่ะ ผมก็ขอให้คุณบอกผมได้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไมผมและน้องๆต้องมาเจ็บตัวแบบนี้ด้วย ผมว่าผมก็มีสิทธินะที่จะรู้เรื่องนี้
สิทธิ์อะไร
นั่นสินะ สิทธิ์อะไรอ่ะ
ฉันดีใจนะ ที่นายอยากรู้เรื่องฉัน แต่นายอย่างอนฉันเลยคิม นายมีสิทธิ์รู้ทุกเรื่องเกี่ยวกับฉัน ถ้านายอยากรู้อะไร ถามมาได้เลย
ถ้างั้นคุณบอกผมได้ไหมอ่ะ ว่าเกิดอะไรขึ้น คุณเล่าให้ผมฟังได้ไหม
งั้นเริ่มที่ฉันแล้วกัน ตอนนี้ฉันทำธุรกิจอยู่หลายอย่าง ฉันเปิดบาร์อยู่ห้าที่ และมีสองที่นั้นที่ฉันเปิดบ่อน ฉันซื้อขายอาวุธ แต่ธุรกิจที่ฉันทำไม่เกี่ยวกับยาเสพติด และการค้ามนุษย์ ส่วนเรื่องวันนี้ที่เกิดขึ้น น่าจะมาจากธุรกิจล่าสุดที่ฉันทำ สัมปทานคาสิโน อย่างที่นายรู้ ธุรกิจแบบนี้ คู่แข่งมันเยอะ คนหมั่นไส้ฉันก็เยอะ และคนที่ออกตัวแรงที่สุด ก็คงเป็นดนัย คนที่นายน่าจะรู้
แสดงว่าเรื่องที่เกิดขึ้นวันนี้เนี่ย เป็นฝีมือพวกดนัยเหรอ
ก็คงใช่ ฉันให้คนตรวจสอบอยู่ แล้วนี่นาย เจ็บมากหรือเปล่า
แล้วถ้าเป็นพวกดนัยจริงเนี่ย ทำไมมันต้องเพ่งเล็งมาที่ผมด้วยล่ะ
เพราะมันรู้ไง ว่านายคือจุดอ่อนของฉัน ฉันเลยส่งนายมาหาเดย์ แต่ก็คิดไม่ถึงว่ามันจะเบนเข็มมาที่นาย พอฉันรู้ว่านายจะถูกทำร้าย ฉันก็รีบมาช่วยนายทันที
ลี่ดีใจมากเลยนะคะที่กมลนัดลี่มาที่นี่ ว่าแต่ มีอะไรจะถามลี่เหรอคะ
ฉันต้องการรู้ ว่าตอนนี้ดนัยกำลังทำอะไรอยู่
ถามกันตรงๆแบบนี้เลยเหรอคะ ลี่คงบอกอะไรกมลไม่ได้หรอกค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้เป็นอะไรกัน
ถ้างั้นฉันคงไม่เสียเวลา เพราะแม้แต่คำว่าเพื่อน ฉันก็ให้ไม่ได้เช่นกัน
เดี๋ยวค่ะ ตอนนี้พี่ดนัยกำลังวางแผนไปจับนายคิม และเมื่อเช้าก็รู้แล้วว่า นายคิมอยู่ที่เกาะเต่า
ขอบใจ แล้ววันหลังช่วยเรียกคิมดีๆด้วย เพราะเขาคือคนรักของฉัน
ลี่ยอมโง่ เพราะรักคุณ กมล
มีเรื่องจะถามอะไรไหม
ไม่มีแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปอาบน้ำข้างในละ
ถ้างั้น นายไปอาบน้ำก่อนก็ได้ ฉันจะไปจัดการพวกนั้นก่อน
งั้นผมขอไปด้วยได้ไหมครับ
ไม่ได้ มันอันตรายเกินไป
คือ คุณจะฆ่าพวกนั้นเลยหรือเปล่าครับ
ทำไม
คือถ้าผมขอว่าอย่าเอาถึงชีวิตจะได้ไหมครับ
ฉันไม่รับปาก เดี๋ยวจะไปคิดดูแล้วกัน
ครับ
ถ้างั้น นายไปอาบน้ำนอนเลยก็ได้ แต่ถ้ายังไม่ง่วงเนี่ย ฉันจะกลับมาถามนายอีกครั้ง ว่าสิทธิ์ที่นายพูดถึงเมื่อกี้ หมายถึงอะไร ใช่สิทธิ์ของการเป็นคนรักหรือเปล่า แล้วถ้าใช่เนี่ย นายได้สิทธิ์นั้นไปนานแล้ว
ไม่รู้ว่าเธอจะเชื่อหรือเปล่า ฉันเพิ่งเข้าใจความรักเมื่อวันที่พบเธอ
พอดีจะมีของส่งไปให้ รอรับหน่อยแล้วกันแต่อาจจะไม่ครบสามสิบสองนะ
ขอให้ฉันได้รักเธอสักครั้งให้ฉันได้ใช้